สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนจ้า มื้อนี้ป้าจะ มาเข้าสวนแล้วก็คุยกับเพื่อนๆนะคะถึงเรื่องฮอร์โมนที่ใช้บำรุงพุทรานะคะเพื่อนๆ พอดีมีเพื่อนนะคะที่เพิ่นเคยใช้ฮอร์โมนเอ่อตัวนี้แหละค่ะเพิ่นมาเล่าสู่ป้าฟังค่ะว่า สวนของเพิ่นนะคะเพิ่นก็เพิ่งจะเริ่มปลูกจ้า ในประมาณ สี่ห้าเดือนนะคะเพื่อนๆ สี่ห้าเดือนแต่ต้นพุทราของเพิ่น เอ่อสูงนะคะสูงประมาณสองเมตรกว่าๆแล้วจ้ะ สูงประมาณสองเมตรกว่าๆแล้วก็ ผลที่เป็นรอบแรกนะคะเพื่อนๆรอบแรกคือประมาณ เอ่อประมาณเดือนครึ่งนะคะจะเห็นดอกสำหรับการเริ่มปลูกจ้ะ จะเห็นดอก แล้วก็ เพิ่นบอกว่าผลติดหลายเลยค่ะเพื่อนๆ ผลติดหลายแต่สำหรับของป้าในช่วงปีแรก ตอนช่วง ที่ ออกดอกช่วงแรกนะคะ ผลจะบ่ค่อยจับได้ค่ะเพื่อนๆจะมาจับเป็นรอบที่สองค่ะ แต่ของเพิ่นเพิ่นเล่าสู่ฟังว่าจะจับแต่เที่ยวแรกเลยนะคะ จับหลายจนเพิ่นได้เด็ดถิ่มเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับเอ่อ ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่นใส่นะคะเพื่อนๆก็เล่าสู่ป้าฟัง แต่สำหรับของป้าจะ มีดอกในช่วงห้าเดือนค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นจะบ่ค่อย มีพุทราจับด้วยค่ะ จะมีแค่ต้นละบ่บ่หลายหน่วยค่ะ จะแค่พอได้ชิมบางต้นก็มีเด้อค่ะแต่บางต้นก็จะบ่มีค่ะบ่มีหน่วยให้เราได้ชิมเลยสำหรับปีแรกนะคะ ในช่วงรุ่นแรกนะคะ ส่วนจะมาดกก็คือช่วงที่หลังจาก ห้าเดือนแล้วนะคะสำหรับสวนของป้า แต่สำหรับของเพิ่นเพิ่นว่าดกตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะแต่รุ่นแรกเลยแล้วก็จับเลยค่ะ ขัวเหนียวจ้า ป้าก็สนใจนะคะก็อยากจะมาใส่ให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ ว่าจะดีซ้ำใด สำหรับการ ดูแลนะคะ เมื่อนี้พอดีป้าก็สั่งเพิ่นมาแล้วจ้า สั่งผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมาแล้วยายี่ห้อนั้นมาแล้วจ้าแต่ เอ่อพอดีมันค่ำนะคะเพื่อนๆมื้อนี้ ป้าเข้าสวนค่ำค่ะพอดีป้าก็ติด งานอยู่บ้านจ้า ป้าก็เลยจะเอาแค่ผลิตภัณฑ์มาโชว์นะคะสำหรับมื้อนี้ มื้ออื่นป้าจะมาฉีดให้เพื่อนๆเบิ่งจ้า ผลิตภัณฑ์ของเฮาก็อยู่นี่เลยค่ะเพื่อนๆป้าจะวางไว้เอ่อ เพื่อนนี่เพื่อนๆเบิ่ง ว่ามีตัวใดเนี่ยจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ บูมแปดสิบแปดจ้านี่นะคะที่เพิ่นถามป้าว่าป้าได้ใส่ตัวนี้บ่ เพราะเอ่อพุทราของเพิ่นนี่งามนะคะเพิ่นก็เล่าสู่ป้าฟังแบบนั้น ป้าก็เลยคิดอยากจะเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งบูมแปดสิบแปดจ้า อันนี้ขนาดจะอยู่ที่ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะเพื่อนๆห้าร้อยมิลลิลิตร ราคาหกร้อยห้าสิบจ้า ที่ป้าซื้อมานะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ ฮิวมิกพัดจ้าจะใส่คู่กันนะคะเพื่อนๆ ใช้คู่กันอันนี้ราคาสี่ร้อยค่ะ ตอนเพิ่นโทรมาหาป้านะคะเพิ่นก็เล่าสู่ป้าฟังว่าป้าได้ ใส่บ่นะคะได้ใส่ตัวนี้บ่ค่ะเพิ่นก็ถามป้าเพิ่นก็เล่าสู่ป้าฟังว่า เอ่อของเพิ่นน่ะก็งามนะคะ งามกว่าที่ป้า เฮ็ดไว้พุ่นละจ้า แล้วก็มีอีกตัวนึงนะคะ ที่มาคู่กันบูมแปดสิบแปดนะจ้า ตัวนี้ก็จะเป็น กำจัดหนอนช้อนใบค่ะแล้วก็แมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะ สำหรับตัวนี้ สามารถใส่รวมกันได้นะคะทั้งสามอย่าง ส่วนปริมาณก็คือ เอ่อ สำหรับบูมนะคะ จะอยู่ที่สองฝานะคะสองฝาที่ป้าเอาให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ อยู่สองฝา สำหรับ ฮิวมิกจะอยู่ที่สองช้อนแต่ป้าจะ มาผสมเพื่อนๆเบิ่งในมืออื่นนะคะเพื่อนๆคือมือนี้จะคำ ป้าจะฉีดมืออื่นจ้า เพราะมือนี้เข้าสวนคำเกินไป แต่ก็มีผลิตภัณฑ์อีกตัวอื่นนะคะที่ป้าจะเล่าสู่เพื่อนๆฟังก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่กำจัดแมลงวันทองจ้าเพื่อนๆส่วนผลิตภัณฑ์ ตัวนี้จะเป็นการบำรุงต้นพุทราค่ะ และอีกตัวหนึ่งจะเป็นการกำจัดแมลงวันที่ป้าหูมาในมือนี้นะคะ ส่วนกำจัดแมลงวันนะป้ากำลังสั่งอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆก็เป็นแต่ดีใจอยู่เด้อค่ะเพิ่นบอกว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่าจังซั่นค่ะป้าจะเอามาทดลองให้เพื่อนๆเบิ่งคือกันค่ะ ว่าจะได้ผลซ้ำใด สำหรับการกำจัดแมลงวันนะคะ สำหรับการกำจัดแมลงวันกำจัดหนอน แต่ส่วนมื้อนี้ที่ผลิตภัณฑ์สำหรับมื้อนี้จะเป็นการบำรุงนะคะจะเป็นการบำรุงพุทรา แต่มื้ออื่นป้าจะมาฉีดพ่นด้วยค่ะ จะฉีดพ่นบำรุงให้เพื่อนๆเบิ่งเลย ส่วนฮิวฮิวมิกนะคะเพื่อนๆเพิ่นจะแนะนำป้าเลยค่ะว่าฮิวมิกนี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ บำรุงดินนะคะเน้นเลยค่ะดินจะดีค่ะดินจะดีตัวนี้ค่ะ แต่ดินดีดินบ่ดีต่างกันหลายเด้อค่ะเพื่อนๆ ป้าจะให้เบิ่งก็ป้ามาโซนทางนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆสังเกตเบิ่งเลยค่ะโซนทางนี้เป็นทางที่ดินจะบ่ค่อยดีค่ะต้นพุทราเฮาก็จะบ่หนาตาป้าก็เลยมาโซนทางนี้เพื่อนๆเบิ่งแล้วก็จะโซนทางนี้จะเป็นโซนที่ดินดีค่ะ ต้นพุทราจะสูงใหญ่นะคะเพื่อนๆหนาตาเลยค่ะแตกต่างกันแต่ถ้าเรามีบำรุงดินนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่สามารถบำรุงดินได้ ป้าว่าก็จะดีหลายค่ะ เพราะสภาพดินแต่ละพื้นที่จะบ่คือกัน ถ้าเรา ได้ ผลิตภัณฑ์ที่สามารถบำรุงดินได้นี่ป้าว่า ก็จะดีหลายค่ะเฮ็ดให้ต้นพืชต้น พุทราของเขานี่จะงามเร็วกว่ากันนะคะ จ้ะ ต่างกันหลายเลยค่ะด้านทางนี้ ค่ะ สำหรับ ผลิตภัณฑ์ต้นมามื้อนี้นะคะจะเป็นการบำรุงต้นพุทราค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นป้าจะมาฉีดพ่นแล้วก็ผสมเบิ่งนะคะผสมอัตราส่วนว่าเราฉีดจั่งใดค่ะต้นพุทรานี่จะ เฮ็ดให้ ผลผลิตได้เพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็ขั่วจะเหนียวนะคะ ขั่วจะเหนียว ก็คือจะบ่ร่วงง่ายนะคะเพื่อนๆจะบ่ร่วงง่าย เฮ็ดให้ ต้นพุทราเฮานี่ทนสภาพอากาศได้ค่ะ จากลมนะคะจากลมได้ จากลมจากฝนพายุได้จ้าจะบ่ร่วง จังใดเพื่อนๆก็จังมาเบิ่งกับป้าเด้อค่ะมื้ออื่นว่าเฮาจะฉีดพ่นในอัตราส่วนกันเท่าใดจ้าจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยแต่สำหรับมื้อนี้จะ เข้าสวนค่ำเกินไปค่ะพอดีมี เอ่อ งานส่งนะคะงานส่งอยู่ในบ้าน ป้าก็เลยบ่ได้ออกมาสวนจ้ะ พรุ่งนี้จะเป็นการฉีดเพราะเอ่อ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาค่ำค่ะเพื่อนๆประมาณ จะ ประมาณ สามสี่ โมงค่ะมา พอดีป้าก็เลยติดเอ่องานอยู่ในบ้านค่ะก็เลยบ่ได้มาฉีดให้เพื่อนๆเบิ่ง บ่ได้ผสมให้เบิ่งเนาะค่ะ มื้ออื่นจังเบิ่งกันเนาะจ้าพร้อมกับผลิตภัณฑ์การ กำจัดแมลงวันทองด้วยค่ะที่บอกว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสวนพุทราหลายๆสวนแหละค่ะที่ใส่มาแล้วเห็นผลค่ะเพิ่นก็เล่าสู่ฟังแบบนั้นเนาะค่ะ ก็จังเบิ่งค่ะว่าจะเป็นแบบใดถ้ามีทั้งสองตัวนี้นะคะก็คือการบำรุงต้นพุทรา แล้วก็ สามารถกำจัดแมลงวันทองได้นะคะก็ถือว่าการปลูกพุทรานี่จะเป็นเรื่องง่ายแหละค่ะเพื่อนๆ แต่เราก็ต้องเบิ่งผลลัพธ์นะคะว่าจะดีส่ำใด เพราะต้นพุทราช่วงนี้ก็ จะจืดปุ๋ยแล้วนะคะจะจืดปุ๋ยใบจะเหลืองแล้ว พอดี ได้ตัวนี้มาพอดีกะ ได้เบิ่งไปเลยนะคะว่าจะดีส่ำใดสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะที่รับชม ถ้าป้าพ้อผลิตภัณฑ์ตัวใดที่เกี่ยวกับการดูแลพุทราแล้ว ดีนะคะ และมีคนบอกว่าดีป้าก็จะเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ เพราะเป็นความรู้ไปนำกัน ป้าก็กำลังจะค้นหาเนาะค่ะ ว่าแบบใดจะดีกับการดูแลพุทรานะคะ แต่ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ที่ป้าสั่งมาในมื้อนี้ก็คือมีคนใส่แล้วนะคะ แล้วก็เห็นผลดีมันก็เลยเล่าสู่ป้าฟังก็คือ เอ่อ เพื่อนๆที่เบิ่งคลิปของป้านะคะ เพิ่นเห็นป้าเฮ็ดตอนนั้นตัวนี้เพิ่นก็เล่าสู่ฟังอย่างเช่น สารกำจัดแมลงวันทองนะคะ เพิ่นก็เล่าสู่ป้าฟังว่า เอ่อ ได้ผลนะคะ ป้าก็สั่งนำเพิ่นมาแล้วคือกันเด้อค่ะเพื่อนๆสำหรับการ เอ่อแมลงวันทองนี่จ้ะ สารกำจัดแมลงวันทอง แล้วก็เป็นสารที่บ่อันตรายเด้อค่ะ บ่อันตรายตกค้างบ่ตกค้างค่ะ จะมีฤทธิ์แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะสำหรับสารกำจัดแมลงวันทอง อันนี้ก็จะร่วงบ้างนะคะ เป็นห่างๆเพราะก็จะเป็น เพราะ อาจจะบำรุงบ่พอนะคะเพื่อนๆสำหรับต้นนี้ แต่เราก็มีตัวซอยมาแล้วนะคะ ป้าก็ดีใจอยู่ที่เราได้ผลิตภัณฑ์ดีๆมาที่มีคนแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆผู้ใดที่ มีประสบการณ์นะคะหูเรื่องเรื่องใดผลิตภัณฑ์ตัวใดที่จะเฮ็ดให้ได้ผลดีกะเล่าสู่กันฟังนะคะ มาบอกป้าเล่าสู่ป้าฟังป้าก็จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังคือกันเป็นประโยชน์ไปนำกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาฉีดพ่นสารบำรุงก่อนนะคะ แล้วป้าก็จะแนะนำสาร เอ่อกำจัดแมลงวันทองจ้า ให้เพื่อนๆเบิ่ง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ